กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face
ถึงเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ออนกลับมามั่นใจได้ด้วย Face Lock
Face Lock ลิขสิทธิ์เฉพาะของธีรพรคลินิก ล็อกเฉพาะจุดที่หย่อนคล้อย แล้วค่อยๆ ปรับจนใบหน้าตึงกระชับ กลับมาดูสดใสอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ
ให้คุณมั่นใจ แล้วไปต่อ
Face Lock gen ใหม่ของศัลยกรรมยกกระชับใบหน้า กับทีมแพทย์เฉพาะทางจากธีรพรคลินิก
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะนี่ที่เราพูดกันค้างเอาไว้คุณหมอ
ครับ
ความสวยความงามของแต่ละคน
ครับอยู่ใกล้ๆคนสวย
เรามาพบ นี่เลย คุณออนอนงนะคะปัญญาวงศ์นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็น
นางสาวไทยปี 2535 ค่ะ
คุณฝนอะไรนะคะ ชื่อเต็มๆค่ะ
ค่ะเพชรปวีฮิรันกุลชัชวาลค่ะอดีตแอร์โฮสเตสการบินไทยค่ะแล้วก็เป็นนางงามรุ่นน้องค่ะของพี่ออนด้วยค่ะ
เป็นเวทีเดียวกันไหมคะ
คนละเวทีค่ะ
เวทีอะไร
ของ
คนละ
คะ
คุณเป็น
สอง เป็นรองนางสาวเชียงใหม่ค่ะแล้วก็นางสาวถิ่นไทยงาม
ปี
โอ้ยคนเชียงใหม่ทั้งคู่แล้วเนาะ
ปี 43 ค่ะใช่
โอ้
ได้แล้วคุณหมอคะ
แล้วก็
คุณหมอรู้ไหมว่าคุณหมออยู่กับผู้หญิงที่สวยที่สุด
ครับ
และทำให้สวยขึ้นสวยซ้ำสวยซ้อนนะคะ
ครับ
อ่ะคนแรกเลยจาก
น้องออนละกันเนาะค่ะ
น้องออนก่อนละกันเนาะทำอะไรบ้างคะ
จริงๆเป็นเทคนิคของคุณหมอชลทิศเฉพาะที่ธีรพรคลินิก เริ่มต้นของการมาที่ธีรพรคลินิกก็คือมาทำตาสองชั้น
อืม
เมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะเทคนิคของตาสองชั้นก่อนดีกว่าเราไปทีละ step เนาะ
อ่าได้
เทคนิคของการทำตาสองชั้นที่ธีรพรคลินิกเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็เรา <coughs> ทำ เรียกว่า ย่อแผลให้มันเล็กลงก็เรียกว่า
ค่ะ
แผลประมาณเซนเดียวนะครับแล้วก็ล็อก3จุดก็เราเป็นต้นกำเนิดแล้วก็เป็น
ค่ะ
ผู้คิดค้นวิธีนี้
คือจริงๆแล้วได้ข่าวว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่สุรุ่ยสุร่ายมาก สิ้นเปลืองที่สุด คือว่าใช้หมอเปลืองมากเป็นยังไงคะ
อ๋อครับครับพี่ว่าใช้เปลืองเลยนะ
ใช้เปลืองสุรุ่ยสุร่ายค่ะ
ไม่แต่ว่าใช้แพทย์เฉพาะทางดีกว่านะ
โอ
เออ
คะ
้
<laughs> เป็นแพทย์เฉพาะ
อ่ะ
ไม่เคยมีเห็นใครใช้ไง
ทาง
คนเดียวที่ทั้งหน้า
<laughs>
ตอนนี้แบบว่าเป็นยังไงเฉพาะทางเป็นยังไงคะ
เรามองอนาคตเนาะนี่เป็นศัลยกรรมแห่งอนาคตคือผมได้วาง หมอไว้ ให้ ชำนาญกันคนละ หนึ่งอย่าง
สอนมาเลยกับมือ
ครับตอนนี้จาก1คนเนี่ยผมก็แตกออกมาเป็น8 8 9 คนนะพูดบางทีผมก็เรียกว่า8 8อรหันต์นะ
อ่า
แปดอรหันต์
เช่นอย่างคุณออนเคยทำตาสองชั้นแผลเล็กเนี่ยเดี๋ยวนี้ผม ไม่ต้องไปทำแล้วเพราะว่าคุณหมอที่ให้ทำตาสองชั้นแบบแผลเล็ก
สอนมากับมือ
เขาเป็นอาจารย์แล้วล่ะ
เหรอ
เป็นอาจารย์แล้วนะแต่ถ้าเป็น ทำจมูกก็อีกคนหนึ่ง
แล้วทำตาล่างอีกคนนึงไหมคะ
แล้วถ้าทำตาล่างก็อีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงเหรอคะ โอ้
ล็อกบนนะล็อกหน้า ก็มีอยู่3คน ล็อกล่างก็มีอยู่2คน
คุณหมอพูด
ครับท่านี้ไป สำหรับไปทางคุณฝนเนี่ยพอจะทำตาเนี่ยก็ใช้แผลเล็กเหมือนกันแต่ว่าเรา
สวยจัง
ใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ กล้ามเนื้อตามาทำสิ่งที่ให้ทำเนี่ยเขาทำอย่างเดียวประจำ งานมันจะ เวลามันจะลดลงไปเยอะเลย
โอ้ชำนาญ
ชำนาญมาก
ค่ะ
หลับเขาถึงเรียกว่าหลับตาทำยังได้เออ
เหมือนหลับตาทำอันที่สองแผลจะเนียนกริบเลยเฉพาะจุดไหนจุดนั้นมันจะกริบอันที่สามเนี่ย
ตาย
มันจะบวมช้ำน้อยมาก อันที่สี่เนี่ยแผลหายเร็วเพราะทุกคนทำคนละแค่1
อืม
operation
คุณหมอพูดมาเนี่ยก็ต้องถามคนทำจริงว่า
อืมใช่
แผลหายเร็วจริงไหมอ่ะน้องออน
แผลหายเร็วจริงค่ะทำตาสองชั้นคืออย่างที่บอกว่าพอทำเสร็จลงมาสัมภาษณ์นั่งคุยแล้วก็ขับรถกลับบ้านได้
อ่ะ
ตื่นมาตอนเช้าก็มาล้างแผลแล้วแผลเล็กจริงๆของผลล่ะคะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องฝน
ค่ะ ของหนูเหรอคะก็แผลค่ะก็อย่างที่พี่ออนบอกค่ะเล็กค่ะคือหนูเห็นพี่ออนใช่ไหมคะคือตัวฝนเองอ่ะเป็นการค้นหานะคะว่าตาพี่ออนทำที่ไหน
เหรอ
นะคะ ใช่
อืม
แล้วก็รู้แล้วว่าพี่ออนทำที่นี่ฝนได้มีโอกาสได้ปรึกษาคุณหมอด้วยนะคะแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ใช่แค่แก้ปัญหาตาสองชั้นอย่างเดียวนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของแก้ไขปัญหา
เหรอ
หนังตานะคะคือเวลา ลืมตาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
กล้ามเนื้อตา
เป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงที่หนูรู้ว่าหนูเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแล้วหนูไม่รู้เลย
อะค่ะ ตอนแรกก็รู้นะคะเพราะว่าหนึ่งเลยอะเวลาที่ออกกล้องอะค่ะเวลาที่เราไปทำงานนะคะถ่ายรูปเราจะรู้เลยว่าคือเหมือนตาเราตกอยู่ตลอดเวลาเหมือนง่วงนอนตลอดเวลา
เป็นยังไงอ่ะ โอ้เหมือนง่วงนอนไม่สวย
ใช่ค่ะ
จริงเราไม่ได้บอกว่าโอ๊ยเขาจ้างเรามาพูดนะอะไรเงี้ย
ไม่แข็งนะไม่แข็ง
ใช่แล้วคือเวลาพูดแล้วน้ำในตาเราก็แบบว่ามีกลิ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ใช่ว่า มีประกายมากทำยังไงให้ถึงที่มีน้ำในตาได้
เพราะว่ามีความสุขที่ได้สวยใช่ไหมคะ
คนจะเป็นจริงว่าสิ่งนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะบางคนทำเห็นไหมคะตาอย่างนี้เลยค่ะคุณหมอคะนี่ จ้องเหมือนเราทำอะไรผิดอะ
อืมฮะ
เหมือนเราไปขโมยของเข้ามา คุณหมอเคยเจอไหม มีไหม
มีครับมี
อันนี้เป็นเพราะอะไรคะถือว่ากล้ามมันดึงขึ้นไปมากเหรอคะ
ขอ อธิบายนิดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
วิธีทำตาเนี่ย ที่เคยพูดไว้ว่าวิธีของตะวันตกก็คือกรีดยาว ตัดหนังออกแล้วก็เย็บเย็บเย็บประมาณสัก10-20 เข็มมันจะมีแผล แล้วมันจะดูแล้วมันจะ ไม่ธรรมชาติเพราะคนเอเชียไม่ต้องไปตัดหนังอะ
นี่ตาหวานทั้งคู่เลยอ่ะ
แค่เจาะนิดเดียวแล้วก็ล็อกเลย
เกลียดจังเลยสองคนนี้ไม่ชอบเลยอ่ะหนูไม่อยากพูดแล้วอยากจะจบรายการไปละ
เนาะ เออ
อ่ะเดี๋ยวค่ะเทคนิคยังไม่หมดค่ะเทคนิคยังไม่หมด
อีกนิดนึงนะคะ <laughs>
ไหนๆเราพูดเรื่อง
อันนี้เรา
ต่อเครียดเลยบอกสองคนนี้เครียดมากอะค่ะ
เทคนิค
ครับทีนี้เราก็มา ศึกษาดูว่าเราทำแบบคนเอเชียเราแค่ไม้จิ้มฟันเขี่ยเอ๊ะมันก็สวยอะเอาไม้จิ้มฟันแต่เอ๊ะมันก็สวยแล้วทำไมต้องไปตัดหนัง
อืม
ผมก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เรา หลักไม้จิ้มฟันกดตรงนี้เราก็เจาะมันตรงนี้แล้วก็ล็อกเลยก็เลยเป็นที่มาของ
มันจึงฝันการ
ล็อกตา
ล็อกต
เดียว
ด้วยวิธี
า
ทำตาด้วยวิธี ล็อก3จุด
แต่น้องออนเขาบอก กับแหนนะ ว่าเขา ล็อก หน้าด้วย
ครับ ล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
ให้ตา เป็นตาหงส์แล้วก็โงเ่เฮงดี
โอ้จริงโอ้จริงๆด้วยอ่ะเพราะว่าผู้หญิงอย่างเงี้ย
ตอนนี้โงเ่เฮงดีทั้งคู่เลยตอนนี้
เชื่อไหมว่าคุณสองคนนะโค้งเหนือมังกร
อุ้ยขอบคุณค่
จริงๆ
คำนี้
ะ
โค้งเหนือมังกร
สมเหนือมังกร
จิกอย่างนี้เลยอ่ะ จิกหัวมังกรอย่างนี้เลยโหงแล้วกลางปีกด้วยนะแล้วจิกหัวเลยอ่ะโอ้
เหรอ คำนี้ดีเนาะ
เราตัดสินใจเลยไหม confirm แบบเชื่อมั่นไหม
ไม่ค่ะตอนแรก ก็กะว่าเราแบบอายุยังไม่ถึง50 เลยมันไม่ใช่วัยเรานะมันคงยังไม่หรอกมั้งคงไป
โอ้ เออเออเออ
ร้อยไหมโบท็อกไปอะไรอย่างเงี้ยก็พอแต่คุณหมอบอกว่า
เออยังไง
ปัญหาของคนเนี่ยที่มาทำแล้วแก้ไขช้าเนี่ยมันยิ่งต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเนี่ยนานกว่าคนที่อายุน้อย
ตอกย้ำเลยเนี่ยคุณหมอคะ
<laughs> แล้วที่สำคัญคือถ้าเราไปร้อยไหมเนี่ยมันก็ต้องทำอยู่เรื่อยๆร้อยไปเรื่อยๆก็เสียยิ่งเป็นหลายร้อยเลยค่ะ
ร้อยไปเรื่อยๆนะ โอ้ เรียกว่าแพงกว่า
ใช่แล้วพอเรามาทำ Face Lock ปุ๊บเนี่ยมันแก้ไขปัญหาตรงจุดมันแก้ไขปัญหาระยะยาวแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยได้ option ใหม่ขึ้นมาด้วยคือเราเด็กลงแล้วเราก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่าพอมาทำ
สวยขึ้น
Face Lock ปุ๊บตาที่เราเคยทำสองชั้นหวานๆน่ะมันกลายเป็นหวานซ่อนเปรี้ยว
ว้าว
ของฝนคือล็อกหน้าช่วงล่างค่ะ
ล็อกไหนคะ ทำไมถึงต้องช่วงล่างคะคุณหมอ
เพราะว่าคือฝนนะคะมีปัญหามาก่อนนะคะ
คือ
คือปัญหาฝนเมื่อก่อนนะคะฝนเป็นนางงามใช่ไหมคะก็ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ให้พี่เลี้ยงเขาไปฉีดเขาบอกว่าฟิลเลอร์แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
คุณหมอต้องตอบว่าเป็นซิลิโคนเหลว
เป็นซิลิโคนเหลว
ที่ตกค้างอยู่
เหรอแล้วมันห้อยไปเหรอ
อยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ที่ตกค้างอยู่ที่แก้มใช่ไหมคะพอเราฉีดที่ร่องแก้มอะค่ะ ร่องน้ำหมากนะคะก็จะค้างมาอยู่ตรงคาง
ตรง
ก็ห้อยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทำให้หน้าค่ะดูแบบชราเกินกว่าวัยพี่ออน
แล้วยิ้มออกไหมฮะธรรมดาที่เป็นนางงามต้องยิ้มบ่อยๆแล้วทำไงฮะ
ใช่ต้องยิ้มค่ะคือเวลาที่จะทำงานช่วงนี้นะคะช่วงก่อนที่จะมาทำหน้าจะต้อง
ที่จะท
ยิ้มได้ไหมคะ
แบบมีมุมอะไรอย่างเงี้ยต้องหลบมุมที่หย่อนคล้อยอะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะจะไม่แบบสามารถหน้าตรงได้ทางกับกล้องอย่างนี้อะค่ะ
เครียดดิ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกซิลิโคนโนมาครับซึ่ง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ห้ามใช้แล้ว
เหรอ
แล้วก็ห้ามเด็ดขาดด้วยแพทยสภาก็สั่งห้าม
เหรอ
ฉีดนี่ผิดกฎหมายเนาะผิดกฎของแพทยสภาเขาแต่ว่าเขาฉีดมานานแล้วแต่ว่าเราจะเอาออกยังไงเพราะตรงนี้เป็นเส้นประสาทนะครับ
เหรอฮะ โอ้ยนี่กับผ่าตัดใหญ่
แต่ว่าโชคดีที่ว่า
ค่ะ
เรามี
ทีมแพทย์
อาจารย์แพทย์นะครับซึ่ง ชำนาญเฉพาะล็อกล่าง
ตอนแรกนะคะมาปรึกษาแต่คุณหมอปฏิเสธนะคะในเรื่องของการ
ำแก้ไข
ดึงหน้าแล้วก็สามารถไม่สามารถดูดสารซิลิโคนนั้นออกได้เป็นยังไงอะคะคุณหมอ เพราะอะไรอะคะคุณหมอถึงไม่รับเคส
มัน
เออคุณหมอทำไมคนอื่นรับ
หนู
คือทีแรกก็
หมดเลยเมื่อกี้ ยังรับเลยนี่ไม่รับ
ดูแล้ว ก็ไม่อยากทำอ่ะเพราะว่า มันยากแล้วก็ ไอ้ซิลิโคนเหลวเวลาฉีดเข้าไปแล้วมันฝังตัวแล้วพังผืดมันจะเกาะแล้วมันก็กลายเป็นเนื้องอกเราก็ไม่อยากทำอ่ะ
คุณหมอไม่หลับเลยเนาะ
คือถ้าจะทำก็ ล็อกหน้าให้เฉยๆแต่กับพุ้งนี้ ยังอยู่
โอ
เอาไหม
้
เขาบอกเขาจะเอาอันนี้ออกเราก็เลย เห็นใจเนาะก็เลยขึ้นไปปรึกษา อาจารย์สริญญาซึ่งเป็นทีมงานนะครับอาจารย์บอก เอาลองดู
ก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเข้ามาแล้วเจอคนไข้มาปรึกษาว่าไปทำตาสองชั้นจากที่อื่นมาแล้วตอนนี้คือตาไม่เท่ากันแล้วก็เหมือนกับตามันลึกด้วย ปกติถ้าเป็นทั่วไปเขาคงแบบรับแก้ให้อะเพราะเขาคงอยากได้เงินด้วยอะแต่คุณหมอชลธิบอกว่าไม่รับทำให้ตอนนี้คือต้องแก้ตรงที่พังผืดที่ตาก่อน
อืม
ตอนนี้งานแก้มันจะเยอะขึ้นทุกวัน ผมก็เลย
อืมรับแก้เลย
ต้อง พูดง่ายๆพี่รับปะชุนอะไรนะ อะไรนะ
แก้ตัดปะชุน
แล้ว ก็พี่อยู่นี่ไม่กี่วันพี่จะเห็นแต่เคสแก้ทั้งนั้นเลยไหม
ส่วนใหญ่จะมาแก้นะคะไม่ค่อยมีใครทำ
ครับ ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเอา เพื่อวงการเราก็แก้ให้
จิตใจของคุณหมอที่พูดตรงนะคะมันมีความแบบเมตตาปราณีแล้วก็ความรู้สึกว่าอยากมอบชีวิตให้กับคนบางคนที่ก็สิ้นหวังอ่ะอันนี้คือส่วนสำคัญที่ได้สัมผัสมานะคะ
จริงๆต้องขอบคุณพวกทีมงานที่เป็นอาจารย์ทั้ง
8 คน
8-9ท่านครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็จิตใจดีทุกคนแล้วก็ ที่ผมพอใจมากที่สุดก็คือเขาไม่โลภ
ค่ะ
เขาอยากจะทำงานอยากจะให้งานออกมาดีเขาไม่ได้มาเอาแต่คิดว่าคิดเท่าไหร่เท่าไหร่แต่เราก็
อยากจะช่วยเหลือคนมากกว่าเนอะ
คนไข้จะต้องใช้หมอ3คนนะก็ต้องบอก3คนนะมันมีค่าใช้จ่ายไปลงที่ค่าแพทย์ หมอก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาเนาะ ต้องเลี้ยงพ่อแม่เขาเขาก็ต้องมีรายได้แต่ว่ามันเหมาะกับตัวคนไข้ที่เขาจะได้สิ่งดีๆ พอมาแก้แล้วอ่ะ ก็ต้องมีคนแก้เป็นทีม
สังเกตไหมน้องออนสมัยที่พี่อาจจะเป็นแบบรุ่นเก่าสมัยก่อนเนี่ย หมอทุกคนที่เป็นรักษาโรคจะดุ
อืมใช่ใช่
ดุแล้ว ตรวจเสร็จของพี่จะมีชื่อคุณหมอสุเอตนะดังมาก
โอ้อาจารย์สุเอ็ดคชเสนีโอ้ปรมาจารย์ของผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ปรมาจารย์เนี่ยค่ะเป็นหมอประจำของแหนที่นั่น
โอ้เป็นอาจารย์ที่น่ารักมากเลย
เชื่อไหมคะไม่เคยพูดจากับใครเลย ตรวจเสร็จแต่ทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะหายหมดแล้วเก็บถูกมากเป็นแบบราคาถูกมากเลย
เป๊ะหมดเลย ครับครับ ครับ
อาจารย์อ๋อเป็นอาจารย์ที่ปรมาจารย์มากเหรอคะ
เป็นอาจารย์สอนผมอีกทีแต่ว่าอาจารย์ชำนาญโรคหัว้ใจ
โอ ใช่ค่ะคุณหมอซุยเอกคนไข้
ท่านบ้านท่านอยู่ที่พระประแดง
พระประแดงเนี่ยค่ะเป็นคนเป็นเนี่ยถึงสวยเป็นคนพระประแดงค่ะ
พระประแดง ครับโอ้
ค่ะเป็นคนมอญคนมอญ
ครับครูเนี่ยสำคัญ
จริงๆค่ะ
นะครับอาจารย์สุเอ็ดก็เป็นครูของผมคนหนึ่งแล้วก็ผมมีครูดีผมถึงโชคดีที่ว่าครูดีก็เราก็เดินตามครูนะครับก็โดยเฉพาะ
จริงค่ะ
เอ่ยชื่อเลยเนาะ ครูเชิญนะครับซึ่งเป็นหมอหูคอจมูก แล้วก็ โชคดีที่มีครูดีๆมีครูใจบุญทั้งนั้นเลย
สมัยก่อนเนาะ
ที่อยู่ที่ผมไปอยู่ใกล้ๆตัวแล้วเราก็ติดได้ติดเชื้อมาว่าเถอะ
โชคดี
โชคดี
โชคดีที่เราเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะก็ขอให้คุณหมอก็เมตตาความสวยโปรยไปเรื่อยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ให้ตลอดเวลาใครที่อยากสวยนะคะสวยซ้ำสวยซ้อนมาได้เลยค่ะที่ธีรพรคลินิกจะไม่มีผิดหวังเลย
ครับ
ล็อกนี้ไว้ใจได้ธีรพรคลินิกจะทำให้คุณสวยใสไปยาวๆ การันตีโดยสองสาวและอีกหนึ่งคุณแม่ เอ้ย คุณพี่แหนนะจ๊ะ สวยจริงไม่จกตา ชัวร์
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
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 กรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ